สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ชนม์นิภา มีศิรินะคะ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยเป็นธุรกิจที่กำลังเอ่อได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็สามารถจับต้องทำได้ง่ายนะคะ แต่ว่ารู้ไหมคะว่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวหรือว่ามีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ในการเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยนะคะ เราจะต้องทำการศึกษาสินค้าที่จะขายก่อนนะคะ ก็คือเราต้องควรดูว่ามีสินค้าตัวไหนหรือว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่น่าสนใจนะคะ และเป็นสิ่งที่กำลังได้รับความนิยมนะคะ รวมถึงนะคะสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยที่เราจะนำมาทำการนำเสนอขายเนี่ยเราต้องรู้ถึงจุดอ่อนนะคะ จุดแข็งของตัวสินค้านะคะ รวมถึงจุดขายที่เราสามารถนำไปขายนะคะ ที่เป็นข้อแตกต่างเนี่ยจากคู่แข่งขันได้นั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เกิดผลดีกับตัวเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเราศึกษาสินค้าได้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถนำสินค้าเนี่ยเข้าไปขายสู่ตลาดได้นะคะ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราควรทราบเหตุผลด้วยว่าทำไมผู้ซื้อถึงจะต้องมาเลือกซื้อหรือว่าเลือกใช้บริการสินค้าของเรานั่นเองค่ะ เพราะจะช่วยทำให้นะคะการทำธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เอ่อพูดง่ายๆเลยนะคะ เราต้องทำความเข้าใจหรือว่าศึกษาตัวสินค้าก่อนนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปนำเสนอขายนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ อย่างที่สองเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนาะ เรารู้จักแต่เพียงว่าโอ้ธุรกิจออนไลน์การขายสินค้าออนไลน์ แต่เราทราบไหมคะว่าธุรกิจออนไลน์หรือว่าการค้าออนไลน์เนี่ยมันคืออะไรนะคะ การค้าออนไลน์นะคะ หรือว่าการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็คือเป็นการทำการค้าขายและทำธุรกิจซื้อขายผ่านระบบออนไลน์นั่นเองค่ะ ซึ่งช่วยให้เราเนี่ยสามารถขายสินค้าได้ทุกที่ที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงนั่นเองนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเช่าพื้นที่หน้าร้านนั่นเองนะคะ มันเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้สูงเลยทีเดียวนะคะ และนอกเหนือจากนี้นะคะยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างสำหรับผู้ที่ทำต้องการที่จะซื้อด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับตัวผู้ซื้อเองเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายในการเลือกซื้อ เพราะว่าผู้ซื้อเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปซื้อสินค้าจากหน้าร้านนั่นเองนะคะ เราสามารถเลือกซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถชำระเงินผ่านระบบที่น่าเชื่อถือได้ แล้วก็เพียงแค่รอรับสินค้ามาถึงบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะคะ นอกเหนือจากจะต้องอาศัยอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยมันยังต้องมีการอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคโนโลยีด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่จะทำเอ่อธุรกิจออนไลน์หรือว่าร้านค้าออนไลน์เนี่ยเราต้องมีการเตรียมความพร้อมนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ อย่างที่สามนะคะ เมื่อเรามีการทำความเข้าใจกับตัวสินค้าที่เราขายแล้ว ทราบแล้วว่าจะขายสินค้าอะไร สินค้านั้นมีข้อดี มีข้อเสียอย่างไร อันไหนบ้างที่เป็นจุดขายที่แตกต่าง หรือว่าเป็นความแปลกใหม่นะคะ รู้จักพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แล้วนะคะ อย่างที่สามนะคะ เราต้องเลือกนะคะ ร้านค้าออนไลน์นะคะ ที่เราจะไปทำการเปิดนะคะ เปิดทำการขาย ซึ่งการเปิดร้านค้าออนไลน์เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบแหละ แต่ว่าโดยทั่วไปที่นิยมเนี่ยมีอยู่สองรูปแบบค่ะ แบบแรกก็คือเป็นร้านค้าสำเร็จรูปเนาะ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่มีผู้สร้างอยู่แล้วนะคะ นะเช่นพวก Shopee Lazada หรือว่าพวก Alibaba ดอทคอม ก็ตามนะคะ พวกนี้ก็คือจะเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปมาแล้วนะคะ เราเพียงแค่ทำการไปเปิดนะคะ เปิดร้านค้าออนไลน์แล้วก็สามารถนำสินค้าลงขายได้เลยนะคะ หรือว่าแบบที่สองใช้วิธีการติดตั้งโปรแกรมสำเร็จรูปเนาะที่เป็นเอ่อเว็บไซต์เฉพาะหรือว่าโปรแกรมสำหรับร้านค้าเรานะคะแบบนี้เนี่ยเราก็จะมีอิสระในการปรับแต่งเนาะรูปแบบต่างๆได้ด้วยตนเองนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะเมื่อเราเลือกร้านค้าออนไลน์ได้แล้วนะคะเราจะก้าวเข้าสู่เรื่องของการจัดแต่งหน้าร้านค้าออนไลน์ซึ่งจะบอกว่าการแต่งหน้าร้านค้าออนไลน์เนี่ยเป็นเอ่อสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจจากผู้ซื้อนั่นเองแต่ว่าเราควรหลีกเลี่ยงในเรื่องของการตกแต่งที่มันมีลูกเล่นมากเกินไปจนเกินความจำเป็นเพราะว่าถ้าลูกเล่นมากเกินไปนะคะมันจะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยเกิดความสับสนได้นั่นเองเราควรที่จะเน้นไปการตกแต่งสินค้าที่ทำให้ดูสินค้าได้ง่ายแล้วก็สะดวกน่าเชื่อถือแล้วรวมถึงทำให้การค้นหาสินค้าเนี่ยค้นหาได้ง่ายและสั่งซื้อได้ง่ายนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะอย่างที่ห้านะคะเราต้องมีการจัดหมวดหมู่สินค้าเนาะแบ่งหมวดหมู่สินค้าให้เป็นระเบียบนะคะเพื่อง่ายต่อการค้นหาเพื่อง่ายต่อการสั่งซื้อนั่นเองนะคะรวมถึงเราจะต้องมีการลงรูปสินค้าอัปเดตข้อมูลนะคะแล้วก็ราคาสินค้าอยู่เสมอนั่นเองนะคะเพราะว่าเอ่อเวลาผู้ซื้อเข้ามาเลือกซื้อเนี่ยเขาก็จะดูเนี่ยแหละนะคะว่าสินค้านี้เนี่ยมีการอัปเดตไหมนะคะมันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือนั่นเองรวมถึงเราจะต้องลงรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับตัวสินค้าเนี่ยให้มีความเรียบร้อยเนาะรูปภาพสินค้าเนี่ยควรถ่ายให้ชัดเจนสวยงามเพื่อดึงดูดนั่นเองเพราะว่าต้องบอกเลยว่าการที่ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะตัดสินใจจากรูปภาพเนาะที่มีการถ่ายหรือว่าคลิปวิดีโอที่เรารีวิวนะคะเป็นปัจจัยหลักเนาะในการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์นั่นเองนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะในการเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือเป็นการทำการส่งเสริมการตลาดนะคะร้านค้าออนไลน์นะคะก็ต้องบอกว่าถึงแม้เราจะทำการขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตที่เอ่อมีผู้คนทั่วโลกเข้าถึงแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าการที่มันเป็นร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่เกินไปเนี่ยบางทีมันอาจทำให้ผู้บริโภคไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์เราได้ง่ายนั่นเองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรต้องไม่ทิ้งในเรื่องของการส่งเสริมการขายนั่นเองนะหรือว่าการส่งเสริมการตลาดนะคะโดยการส่งเสริมการตลาดของร้านค้าออนไลน์เนี่ยนะคะเราควรไปทำการโปรโมตผ่านทางเว็บไซต์เนาะซึ่งจะต้องเป็นเว็บไซต์ที่เป็นที่รู้จักนะคะหรือว่าค้นหาได้ง่ายผ่านทางพวกกูเกิลนะคะที่เรียกว่า Search Engine นั่นเองนะคะซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถพบนะร้านค้าเราได้ง่ายมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการเริ่มต้นเนาะการทำธุรกิจออนไลน์นะคะฝากไว้ด้วยกันหกขั้นตอนด้วยกันค่ะ